สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการดู IP Address นะครับ IP Address คืออะไรนะครับ ปกติเวลาคอมพิวเตอร์ของเราใช้ในการสื่อสารนะครับ ก็มันจะใช้ IP Address ในการสื่อสารในการคุยกันระหว่างคอมเครื่อง หนึ่ง กับเครื่อง สอง นะครับ วันนี้จะเป็นการวิธีการสอนการดู IP Address นะครับแบบพื้นฐานนะครับ โดยเดี๋ยวเฮียมากล่าวกันก่อนนะครับสำหรับ IP address เองนะครับเอ่อมันจะมีที่เป็น local Ip address กับ Public ที่เป็น IP address สอง ตัวนี้จะต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเฮียจะมาอธิบายนะครับ เพื่อนๆจะได้ทำการเข้าใจกันว่าไอ้สองตัวเนี้ยข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง นะครับ ที่เป็น local กับ public IP อ่ะ public IP address มันต่างกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเฮียเองขอเปิดตัวไดอะแกรมขึ้นมาให้ดูนะครับ ก็สำหรับทางด้านขวาเองนะครับที่เป็นในส่วนของ Home นะครับสำหรับทุกๆบ้านเองนะครับ ทุกๆบ้านเองก็จะมีตัวเราเตอร์ที่อยู่ที่บ้านถูกไหมครับ ตัวนี้ตัวเราเตอร์ที่อยู่ที่บ้านนะครับ เพื่อนๆจะมีเราเตอร์อยู่ที่บ้านทุกทุกคนอยู่แล้วจำนวนหนึ่งเครื่องนะครับ ที่ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเช่าของพวกเน็ตที่เป็น True นะครับ หรือ เอ ไอ เอส หรือว่า T Broadband นะครับ พวกนี้มันก็จะมีเราเตอร์ตัวหนึ่ง ซึ่งเราเตอร์ตัวนี้นะครับ มันทำการจ่าย IP address ให้คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในบ้านของท่านนะครับ สมมุติสมมุติว่าคอมพิวเตอร์นะครับ มีทั้งหมด สอง เครื่องนะครับ เครื่อง หนึ่ง เครื่อง สอง นะครับ แล้วก็มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ สมมติมี สาม เครื่องอ่ะคอมสอง มือถือ หนึ่ง นะครับ ตัวเราเตอร์มันจะเป็นการแจก IP address ให้เครื่อง หนึ่ง เครื่อง สอง แล้วก็เครื่อง สาม นะครับ ที่เป็นมือถือนะครับ ในในการแจกภายในบ้านนะครับ หรือในภายในร้านเกมนะครับ หรือภายในสำนักงานเองนะครับ มันจะมันจะใช้เป็น IP ที่เป็นในส่วนของ local IP นะครับ คือ local IP คืออะไร คือ IP ที่คุยกันได้เฉพาะภายในนะครับ ก็คือคุยกันเนี้ยนะครับ ในวงเนี้ยคุยกันในเนี้ยให้มันคุยกันได้นะครับผมก็คือคุยกันให้ได้เรียบร้อยนะครับ โดย IP นะครับของของคอมหนึ่งนะครับ ของคอมสองแล้วของ mobile หนึ่ง IP ตัวเนี้ยมันจะไม่ซ้ำกันนะครับ มันจะเรียงไปตามชุดที่เราทำการตั้งค่าไว้ที่เราเตอร์นะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าถ้า IP ในบ้านนะครับเป็น หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด X อย่างนี้นะครับ สมมติว่าคอมหลังเมื่อกี้ในตัวอย่างจะมีคอมอยู่ สอง เครื่องถูกไหมครับ เออคอม สอง เครื่องมันก็จะแจกนะครับหนึ่งก็หนึ่ง หก แปดจุด จุดหนึ่งจุด อ่าสมมติเริ่มจุดจุดสิบนะครับ มันก็จะแจกเป็น หนึ่งจุดเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งอ่ะมันจะแจกไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราทำการเซตไว้นะครับหนึ่ง สอง มือถือก็ได้ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น IP ชุดนี้นะครับ ในส่วนของที่เป็นใน IP ของขา local นะครับผม ก็คือคุยกันภายในนะครับ แต่ถามว่า อ้าว โอเค แล้ว Public IP คืออะไรนะครับ ที่เฮียมาสอนนี่ก็คือ Public IP Public IP คือ IP ขาเราเตอร์นะครับ คือขานี้ ขาที่มันเป็นอยู่ที่เราเตอร์ไปคุยกับ ISP ของเรา ISP คือ Internet Provider นะครับ ไม่ว่าจะเป็น True AIS ต่างๆ มันจะเป็นขา IP ที่ออกวิ่งไปคุยกับ ISP ของเรานะครับ ไม่ว่าคอมหนึ่งคอมสองคอมเอ่อ mobile นะครับ เวลามันออกอินเทอร์เน็ตไปนะครับ มันจะมันจะคุยด้วย IP ตัวนี้ มันจะคุยด้วย IP ตัวนี้นะครับ ก็คือ มันจะคุยพอไปคุยกับ ISP มันก็จะมีบอกว่า อ่ะ โอเค คอมหนึ่งคอมสองคอมสามตัวนี้ออกไปณเวลานี้นะครับ IP address คืออะไร มันก็คือ IP ขา Public ถามว่าแล้ว IP ขา Public ดูอย่างไรก็เราก็เข้าหน้าเว็บนะครับ แล้ว search คำว่า what is นะครับ my IP address มันก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ขา IP ขา Public เราคือ IP อะไร อย่างของผมเองก็คือขา IP ตัวนี้นะครับณช่วงเวลานี้นะครับเป็น IP ของของ True Internet นะครับ เมื่อผมทำการปิดตัวเราเตอร์นะครับสำหรับเราเตอร์ตัวของที่บ้านเนาะไม่ใช่เราเตอร์ตัวที่ Fix IP นะครับ เป็นเราเตอร์ตัว Dynamic ก็คือเราเตอร์ตามบ้านทั่วไปนะครับ เมื่อปิดเมื่อปิดเราเตอร์นะครับ เราทำการเปิดใหม่ที เราจะได้ IP ตัวนี้ชุดใหม่ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ฝั่ง ISP เขาทำการแจกกลับมาให้นะครับ ในส่วนนี้มันก็จะเป็น มันจะเข้าเรื่องของว่ามี local IP คืออะไรนะครับ Public IP คืออะไร แล้วก็วิธีการดูนะครับ ขั้นตอนต่อมาคือวิธีการดู local IP นะครับ ปกติ local IP อย่างคอมนะครับ คอมไม่ว่าจะเป็นมือถือ เอ้ย เป็น พี ซี หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กวิธีการดู IP ก็คลิกขวานะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการต่อสายแลนนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นไอคอนที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็ Open Network and Internet Setting เมื่อเปิดมาเรียบร้อยก็กดมาที่ Ethernet แล้วก็ก็เห็นเอ่อฝั่งมาตรงนี้จะเป็น Ethernet หรือ Wi-Fi เพื่อนๆก็เห็นสัญญาณที่กดขึ้น Connect มันจะขึ้นสถานะ Connect ก็กดเป็นหนึ่งทีแล้วเลื่อนลงมา มันจะเห็นว่า IP address นะครับว่า IP address ขา local นะครับเป็น IP อะไรนะครับ มันก็จะบอกเลยตรงนี้ให้ดให้ดูในส่วนของ IP address แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็คลิกกลับมาแล้วมาดูในส่วนของ Change Adapter Option ก็ได้ครับ จากนั้นจะเห็นขา LAN นะครับ หรือไม่ขา wireless เพื่อนๆ double click ไปทีหนึ่ง กด Detail มันก็สามารถดูได้เหมือนกันก็คือ IP address สี่นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งห้าเก้าจุดหนึ่งสามสอง นี่ก็คือขา IP ที่เป็นในขาในขาของ local นะครับ ซึ่ง IP address นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในอยู่ใน subnet เขาเรียกว่า subnet เดียวกัน หรือว่าอยู่ในสถานที่เดียวกันอยู่ในบ้านเดียวกัน IP ชุดหลังตัวเนี้ยมันห้ามเป็น IP ชนกัน ชนกันก็คือห้ามเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับ มันก็จะเรียงไปตามที่เราทำการให้มันเริ่มอย่างอย่างอย่างผมให้มันเริ่ม สิบ มันก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สมมุติว่ามี ยี่สิบ เครื่องมันก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะแต่ชุดด้านหน้าตรงนี้จะเหมือนกัน นั่นก็คือเป็นการแจก IP ไปเรื่อยๆนะครับ ในอันนี้คือเป็นตัว local Ip address นะครับ ส่วน public IP address ก็อย่างที่ผมบอกก็คือให้เข้าหน้าเว็บแล้วใช้หน้าเว็บต่างๆที่ดูขา IP Public ก็ ก็ให้มันดูของเราไปว่าให้มันแสดงมาเป็นขา IP Public อะไรนะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าขา IP Public ตรงนี้ครับ ส่วนมากถ้าเป็นร้านเกม หรือว่าสำนักงานที่ออฟฟิศที่เขาเช่า Fix IP Address ขา Public ตรงนี้ก็จะไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเป็นไอสำหรับเราเตอร์ตามบ้านนะครับเอ่อ ทู เอ เอส ต่างๆ ที่เป็นตามบ้านต่างๆ ที่จ่ายอินเทอร์เน็ตไม่ไม่ได้ fix IP มันก็ IP ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสำหรับขา IP Public นะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ แปลว่านะครับ วิธีการดู IP address มันก็จะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ ดูว่าตอนนี้เราใช้ local Ip address เป็นอะไรนะครับแล้วก็ Public IP เป็นอะไรนะครับ ก็เป็นวิธีการสอนพื้นฐานง่ายๆนะครับผมไม่ได้สอนยากนะครับสำหรับถ้าจะสอนยากก็อย่างเช่นพวก subnet อะไรทำ route ยังไงนะครับไอ้พวกนี้ผมคงไม่สอนนะทำ route การทำ route ต่างๆนะครับ การแบ่ง subnet อย่างไรนะครับประมาณนี้ขออนุญาตไม่สอนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นการวิธีการสอนอธิบายคร่าวๆว่าตัว local IP กับ Public IP มีความต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็อธิบายคอนเซปต์ของไดอะแกรมของ network ภายในบ้านของเรานะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ